สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะคะว่าเสียงชัดหรือเปล่า เสียงชัดไหมคะ วันนี้ Magrood ทำงานเสร็จตามเป้าหมายนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้มาทำคลิปที่อยากจะทำมาระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไม่มีเวลานะคะ หัวข้อนี้นะคะ หัวข้อนี้ชื่อกลไกความทุกข์รู้ไวแก้ได้เร็วนะคะ ที่พูดมาไม่ใช่ว่าตัวเองทำได้ทั้งหมดนะคะ แต่พอเห็นแสงรำไรที่ปลายอุโมงค์แล้ว ก็เลยมาแบ่งปันกันนะคะ เรื่องมันเกิดขึ้นตรงที่ว่ามีวันหนึ่ง Magrood นั่ง จำไม่ได้ว่านั่งสมาธิหรือว่านั่งเฉยๆนะคะ แล้วก็คิดไปว่าอยากจะไปภาวนาที่นอร์เวย์ ความตั้งใจนะคะ คืออยากจะไปภาวนาที่วัดป่าที่นอร์เวย์ ก่อนที่โควิดมาเนี่ยคือพยายามที่จะไปทุกเดือนเดือนละครั้งนะคะ แล้วก็ภาวนา แล้วก็ปีที่แล้วช่วงซัมเมอร์ก็ได้ไปภาวนา 2 อาทิตย์ 15 วัน ประมาณ 15 วันได้นะคะ ครึ่งเดือน แล้วก็ปีนี้ก็ตั้งใจที่จะไป แต่ว่าเรื่องโควิดมันวุ่นวายมาก เพราะทางนอร์เวย์เขาไม่เปิดประเทศให้คนสวีเดนไป ข่าวที่ Magrood ตามดูนะคะ แต่ไม่ได้อัปเดตบ่อยนะคะ นานๆอัปเดตที แต่พอสถานการณ์ข้างนอกมันไม่นิ่งเนี่ยนะคะ สิ่งที่ Magrood ทำคือข้างในนิ่ง นิ่งยังไง นิ่งคืออยู่เฉยๆนะคะ อยู่เฉยๆ ไม่ได้ไม่ก็เลยไม่ได้ดิ้นรนที่จะไปนอร์เวย์มากในปีนี้นะคะ เพราะว่าอ่านข่าวแล้วก็แบบเจรจากันอยู่ว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไป แล้วก็ สถานการณ์ชีวิตเปลี่ยนไปด้วย แต่หลักๆคือไปไม่ได้ เพราะว่า นอร์เวย์ นะคะ ไม่ เข้านอร์เวย์ลำบากนะคะ คนสวีเดนเข้านอร์เวย์ลำบาก อันนี้ณปัจจุบันวันนี้ Magrood ไม่ได้อัปเดตข้อมูลนะคะ อาจจะเปลี่ยนไปแล้ว ก็เลยทำให้ Magrood คิดว่า เอ๊ะ เชื้อโควิดมันก็เชื้อเหมือนกัน สมมุติว่าเขตแดน Magrood ก็เลยนึกถึงป่าตอนที่ปีที่แล้วขับรถไปนอร์เวย์เนาะ ก็นึกถึงป่าว่าชายแดนนอร์เวย์กับสวีเดนเนี่ย คือมันไม่ได้มีอะไร ที่ แบบ อลังการ นะคะ ขับรถไปคือปุ๊บแป๊บเดียวแค่มีป้ายป้ายหนึ่งก็คือผ่านด่านได้แล้ว ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมายต้องขากลับเข้ามาไม่ได้มีพิธีรีตอง แต่ขาไปนี่มีการตรวจพาสปอร์ต มีการตรวจหนังสือว่ามะกรูดจะไม่ไปที่ไหนจะแบบกักตัวอยู่ที่วัดเท่านั้น ก็เลยทำให้ก็เลยคิดว่าต้นไม้ตรงป่าแถวชายแดนสวีเดนกับนอร์เวย์มันเหมือนกัน ต้นไม้เหมือนกันเลย พันธุ์เดียวกันด้วยซ้ำนะ แต่มนุษย์เราเนี่ยสร้างสมมุติขึ้นมา ตีเส้นสมมุติขึ้นมา ว่า ตรงนี้ ฝั่งนี้เป็นนอร์เวย์นะ ฝั่งนี้เป็นนอร์เวย์นะ ฝั่งนี้เป็นสวีเดนนะ เราสมมุติเข้ามา สมมุติมาล้วนๆเลยค่ะ ธรรมชาติเหมือนกัน ต้นไม้เหมือนกันทุกอย่าง ป่าเดียวกันทุกอย่างนะคะ แต่ด้วยความที่มนุษย์มาสมมุติเอาเองว่าอันนี้เป็นนอร์เวย์ อันนี้เป็นสวีเดน ทำให้คนคนหนึ่งหรือหลายๆคน ที่อยากจะไปภาวนา ไปภาวนาไม่ได้ ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ความผิดของใครนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเรามองว่า โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง จริงๆธรรมชาติมันคือธรรมชาติเดียวกัน ธรรมชาติเดียวกัน ย้ำอีกทีหนึ่ง ธรรมชาติเดียวกัน นะคะ แต่เรามาตีเส้นแบ่งเฉยๆ ตีเส้นแบ่งเป็นประเทศเรา เป็นประเทศเขา พอนึกได้ดังนี้ Magrood ก็เลยคิดว่า โอ้ มนุษย์เราก็ไม่ต่างกันเนาะ จริงๆต้นสนในป่าเนี่ย เป็นต้นสนฝั่งสวีเดน ต้นสนฝั่งนอร์เวย์ มนุษย์เรา จริงๆถ้าไม่ได้มีโลกแห่งความคิดเนี่ยนะคะ เราก็ไม่ต่างจากต้นสน เหมือนกันเลย เราเหมือนกันเลย เพียงแต่เรามาสร้างสมมุติขึ้นเอง สมมุติว่าอันนี้เป็นกู อันนี้เป็นมึง อันนี้เป็นมัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากที่ เริ่มเข้าใจว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ ที่บอกว่าธรรมชาติ ธรรมชาติเดียวกัน จริงๆ เคยอ่านของท่านพุทธทาสว่าตัวกูไม่ได้มี ตัวสูก็ไม่ได้มี ตัวมึงก็ไม่ได้มี ตัวมันก็ไม่ได้มี คือสิ่งพวกนี้มันเป็นโลก ก่อนหน้านี้เคยเข้าใจอยู่ว่าเป็นโลกในหัวของใครก็โลกในหัวของคนนั้น แต่ว่าก็ยังไม่เก็ต เพราะว่าเราเติบโตมากับความรู้สึกที่ว่าก็ตัวกู ก็มีกู ก็มีมึง ก็มีมัน อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ มีตัวกูตัวสูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่เข้าใจว่า อ๋อ เราไม่ได้ต่างจากต้นไม้เลย มนุษย์ 4 5 6 7 8 คนเนี่ย ก็เหมือนต้นสน นะคะ เหมือนกันเลย มาต่างกันแค่ในโลกความคิดที่ปรุงแต่งขึ้นมา ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากนะคะ แล้วพอฟังเรื่องนี้ Magrood ก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ อันนี้หรือเปล่า ที่เขา เรียกว่า เรื่องกลไกของการเกิดทุกข์นะ Magrood ก็มามองย้อนดู เอ้ย มา ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เรื่องนี้ทุกคนเนี่ยทราบแล้ว อริยสัจสี่นะคะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะ ทุกข์เนี่ยรู้นะคะ แล้วก็สมุทัยก็สั้นๆ คือตัณหาเนี่ยทำให้เกิดความทุกข์นะคะ ตัณหาอุปทานนะคะ อุปทานในขันธ์ห้าทำให้เกิดทุกข์ เราก็ทราบ แต่ว่า เอ๊ะ แล้วมันมายังไง เหมือนกับเรามาดูที่ปลายสายแล้วนะคะ แล้วเรื่องอริยสัจสี่มันเกี่ยวข้องยังไงกับ ปฏิจจสมุปบาท เพิ่งพูดได้วันนี้เพิ่งซ้อมก่อนที่จะมาไลฟ์นะคะเป็นคำที่ยากมากนะคะก็เคยฟังแต่ไม่เคยเข้าใจไม่เคยเข้าใจเลยนะคะแล้วก็ได้ไปฟังของท่านพุทธทาสช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ Magrood ฟังเยอะมากเป็นคนที่ถ้าสนใจเรื่องไหนแล้วจะแบบฟัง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 แต่เรื่องนั้น อ่าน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 แต่เรื่องนั้น นะคะแล้วก็เบื่อไปหรือไม่งั้นก็เข้าใจไปถ้าไม่เข้าใจก็เบื่อก็เลิกสักพักแล้วค่อยกลับมาใหม่ก็เลยทำให้พอมาแบ่งปันแต่ไม่ใช่รู้นะคะ Magrood ไม่รู้ขอย้ำว่าพูดในฐานะผู้เดินทางเหมือนกันนะคะแค่มาแบ่งปันว่าเฮ้ยมันใช่อย่างนี้หรือเปล่านะคะ โอเคนะบอกว่าที่เรารู้กันคือมีทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคเนาะแล้วถ้าเราเอาแว่นขยายมาส่องที่สมุทัยที่เหตุแห่งทุกข์เนี่ย พอขยายส่องตรงนี้ส่องตรงนี้เข้ามามันจะเห็นว่าอ๋อแรกเริ่มเดิมทีมันเริ่มมาจากอวิชชาความไม่รู้ คนชอบภาษาถ้าพูดแล้วก็ให้ความรู้ทางภาษาไปด้วยแล้วกันนะคะความไม่รู้ นะคะ Okunnighet เดี๋ยวอีกสักพักพอ Magrood ได้หนังสือมา Magrood จะมาแปล จับคู่ไม่ใช่แปลหรอกอ่านหนังสือมาแล้วก็มาจับคู่กันนะคะเรื่อง องค์ประกอบต่างๆของวงจรปฏิจจสมุปบาทนะคะขั้นแรกเลยอวิชชาที่นี่เขาเรียกว่า Okunnighet ความไม่รู้นะคะพอมันมีอวิชชาแล้วใช่ไหมด้วยความที่เราไม่รู้เนี่ยพอมีเอาแบบย่อแบบสั้นแบบที่ Magrood เข้าใจนะคะพอมีสิ่งมากระทบ ใจเราก็กระเทือนขึ้นมาทันทีพอมีสิ่งมากระทบใจเราก็กระเทือนขึ้นมาทันทีอาการของใจกระเทือนเป็นยังไงสิ่งที่มากระทบ นะคะพอใจกระเทือนมันจะกระเทือนไปในทางที่ชอบก็ได้ เห็นคนเขียนคำชมมาเห็นคนเขียนคอมเมนต์สวยๆมาคอมเมนต์ชมชอบ นะคะเห็นคนเขียนคอมเมนต์ไม่ดีคอมเมนต์แบบว่าในเชิงเกลียดชังเราก็ชัง คอมเมนต์นั้น นะคะหรือบางทีก็เฉยๆแต่เฉยๆนี่ไม่ใช่ฉลาดนะเฉยๆเฉยๆแบบว่าท่านพุทธทาสเรียกว่าเฉยโง่นะคะแต่ Magrood ก็ไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงแต่ที่คนเราเห็นได้ชัดเนี่ยนะคะที่เราเห็นได้ชัดคือพอมีสิ่งที่มากระทบมันก็จะกระเทือนออกมาเป็นความชอบหรือความชัง นะคะ หรือเฉยๆแล้วพอเกิดชอบหรือชังเนี่ยมันก็เกิดความอยากตามมา สิ่งไหนที่ชอบ เราก็อยากได้เพิ่มอีก พอไม่ได้ เราก็เป็นทุกข์ พอสิ่งที่มากระทบเช่นมีคนด่าใช่ไหมหรือเพื่อนร่วมงาน ทำนิสัยไม่ดีตามความเห็นของเราก็ทำนิสัยไม่ดีมันก็เกิดความกระเทือนเราก็เกิดความชัง พอเกิดความชังก็มาเกิดความอยากอีกว่าอยากจะให้ความรู้สึกนั้นมันหายไป นะคะอยากให้ความรู้สึกนั้นมันหายไปบางคนมีความรู้สึกเศร้านะคะอยู่ๆก็เศร้าไม่รู้อะไรมากระทบบางทีเศร้าโดยไม่รู้ตัวเศร้าโดยไม่รู้สาเหตุก็มีนะคะบางคนเป็นเพราะฮอร์โมน นะคะช่วงก่อนรอบเดือนหรือเป็นโรคอะไรเนี่ยค่ะเศร้าโดยไม่รู้สาเหตุก็คือมันมีสิ่งที่มากระทบแต่เราไม่รู้ว่าอะไรกระทบแล้วมันก็เกิดความกระเทือนพอเกิดความกระเทือนเกิดความเศร้ามาแล้วก็ชังความรู้สึกเศร้านั้น นะคะอยากให้ความรู้สึกเศร้านั้นหายไปก็ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่ทุกข์เข้าไปใหญ่นะคะพอทุกข์แล้วก็ยิ่งคิดปรุงแต่งไปอีกคิดปรุงแต่งคิดว่าจะแก้แค้นเพื่อนร่วมงานคนนี้ยังไงถ้าเจอคอมเมนต์ไม่ดีเราจะตอบเขายังไงคิดปรุงแต่งไป ก็สิ่งที่อยู่ในใจเราก็มากระทบ เราอีกทีนึงแล้วก็กระเทือนแล้วก็วนวนวนอยู่อย่างนี้นะคะความทุกข์จากความทุกข์เล็กๆเนี่ยนะคะพออยากจะให้มันพ้นทุกข์อยากจะให้มันหายไปมันก็ยิ่งทุกข์มากขึ้นนะคะวงจรมันจะหมุนกระทบกระเทือนเกิดความรู้สึกชอบชังเฉยแล้วก็อยากที่จะได้สิ่งที่ชอบมากขึ้นอยากที่จะให้สิ่งที่เราชังมันพ้นไปเร็วๆ ให้มีน้อยที่สุดนะคะแล้วก็เกิดความทุกข์พอเกิดความทุกข์ถ้าไม่มีสติก็คิดปรุงแต่งต่อแต่งไอความคิดของเรามันก็ไปกระทบ จิตของเราอีกรอบก็กระเทือนก็หมุนไปหมุนไปอย่างนี้พอหมุนไปอย่างนี้ทำให้ Magrood นึกถึงอะไรรู้ไหมคะทำให้ Magrood นึกถึง การปั้นก้อนหิมะ เวลาปั้นก้อนหิมะเราเริ่มจากการเอาหิมะก้อนเล็กๆเท่ากำมือแล้วเราก็กลิ้ง กลิ้งไปเรื่อยๆกลิ้งไปเรื่อยๆลูกมันก็จะใหญ่ขึ้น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  นะคะใหญ่ขึ้นถึงขนาดว่ามันถ้ามันกลิ้งมาทับเราเนี่ยตายได้นะคะจากลูกเล็กๆเองนะ ลองเปรียบเทียบอันนี้กับ วงจรความคิดของเรานะคะด้วยความไม่รู้นะคะ มันจะหมุนไปหมุนไปพอคิดมากสมัยก่อนนู้น Magrood เคยได้ยิน หมอพูดเรื่องความคิดวนในอ่างนะคะความคิดวนในอ่าง คล้ายๆอย่างนี้แหละค่ะความคิดวนที่พื้นหิมะ คิดรอบหนึ่งก็เหมือนกับกลิ้งลูกหิมะครั้งหนึ่งมันก็ใหญ่ขึ้นคิดอีกรอบหนึ่งเรื่องเดิมเนี่ยนะก็ใหญ่ขึ้นแล้ววันหนึ่งเราไม่ได้คิดเรื่องเดียวนะเราคิดหลายเรื่องมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมีก้อนหิมะใหญ่ๆนี่หลายก้อนมาฮือมาเลยท้ายที่สุดหาทางออกไม่เจอนะคะ วิธีแก้ยังไงแก้ด้วยการฝึกสติ ฝึกสตินะคะฝึกสติโอเคนะมาดูกัน ก็ถ้าเรามีสตินะแทนที่มันจะเป็นก้อนหิมะ แทนที่มันจะเป็นก้อนหิมะก้อนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะถ้าเรามีสติมากพอ มันจะเป็นแค่เกล็ดหิมะเท่านั้นเอง สิ่งที่มากระทบมันจะเบาบาง เท่ากับเกล็ดหิมะ เท่านั้นเอง สวยงามด้วยซ้ำ นะคะ ไม่ได้กระเทือนเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากขึ้น ไม่ได้ทำให้ทุกข์มากขึ้น เนาะ โอเคนะคะ อันนี้อยากแบ่งปันนะคะ บางคนก็อาจจะบอกว่า ก็ใช่สิ ก็ใช่สินะคะ จริงๆแล้วทุกคนมีเรื่องที่มากระทบ เพียงแต่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเท่านั้นเองนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ย Magrood ก็จะเจอมาเยอะนะคะ เคยคิดนะ เมื่อก่อนเคยคิด เห็นวัฒนธรรม คนไทยแล้วน่ากลัวมาก นะคะ เมื่อก่อนเคยคิดว่าโอ้โห วัฒนธรรมอย่างนี้น่ากลัวมากนะคะ วัฒนธรรมทัวร์ลงนะคะ แต่พอจริงๆแล้วพอมีมาเนี่ยนะคะ ไม่ได้กระเทือนนะคะ มีมากระทบแต่ไม่กระเทือนนะคะ สิ่งที่เราทำได้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรมากระทบเนี่ยนะคะ ก็คือมีสติ เข้ามาดูใจของตัวเอง เข้ามาดูใจของตัวเอง เข้ามาเห็นกลไกว่ามีสิ่งกระทบ เรากระเทือนไหม กระเทือนด้วยความชอบ หรือกระเทือนด้วยความชังนะคะ บางทีกระเทือนด้วยความชอบเราจะนึกไม่ค่อยออก เวลามีคนเขียนชมเนี่ย มันจะลอย มันจะฟู มันจะลืมตัว มันจะนึกไม่ออก แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเหมือนกัน ผลเท่ากันนะคะ ทั้งชอบและชังนะคะ ถ้าเราไปฟูกับมัน ไปแฟบกับมันอย่างเงี้ย มันไม่มีแรงที่จะไปทำมาหากิน ไม่มีแรงไปทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้คือฝึกสตินะคะ ฝึกสติ ถ้าเราฝึกสติแล้วสิ่งที่มากระทบ แทนที่จะกลายเป็นหิมะก้อนใหญ่ เป็นแค่นี้นะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูถึงสิ่งหนึ่งที่มากระทบ แต่ไม่ได้กระเทือนนะคะ แล้วเดี๋ยว Magrood จะร้องเพลงให้ฟัง โอเคนะ ดูใจตัวเองก็ได้ หรือดูที่ คนที่เขาทำว่าเขายังมีอวิชชาครอบงำอยู่ ทุกคนยังมีอวิชชาครอบงำอยู่นะคะ ที่พูดนี่ก็ไม่ใช่ว่ารู้นะคะ แค่พอเห็นแสงนะ เนี่ย สมมุติว่าเราเห็นมีแบบนี้มา มีแบบนี้มานะคะ อ่านแล้วก็ปล่อย ไม่ต้องไปคิดต่อ ไม่ต้องไปอะไรต่อ เห็นว่ามีสิ่งมากระทบ มันก็คือแค่ แสงที่มากระทบดวงตาของเราเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปล่อย ฝึกมาฝึกด้วยกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องยาก ค่อยๆฝึก ค่อยๆฝึกนะคะ สำหรับใครที่สนใจจะนั่งสมาธิด้วยกันก็ มาดูเฟซของ Magrood ได้นะคะ ติดต่อ Magrood ได้ทาง Facebook นะคะ ชื่อ Magrood เบอร์กามอตนะคะ Magrood จะสิงสถิตอยู่ที่ Facebook ค่ะ ก็จะประกาศเวลาที่จะนั่งสมาธิวันละประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ที่ Facebook ของตัวเอง ถ้าใครเวลาตรงกันก็มานั่งด้วยกัน พอหลับตาแล้วนั่งไกลหรือนั่งใกล้ก็เหมือนกัน คือกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาร้องเพลงนี้ Magrood ชอบเพลงนี้มากนะคะ อันนี้วงที่ร้องชื่อวง G1 Band นะคะ อันนี้เป็นบทกลอนของท่านพุทธทาสชอบมากชอบมากนะคะ รูปนี้มาจากเว็บไซต์เพจของกิจกรรมสวนโมกกรุงเทพค่ะ อันความจริง ตัวกูมิได้มี แต่พอเผลอมันเป็นผีโผล่มาได้ พอหายเผลอ ตัวกูก็หายไป หมดตัวกู เสียได้เป็นเรื่องดี สหายเอ๋ยจงถอนซึ่งตัวกู และถอนทั้งตัวสู้อย่างเต็มที่ มีกันแต่ ปัญญาและปราณี หน้าที่ใครทำให้ดีเท่านี้เอ่ย ร้องด้วยกันอีกรอบนะคะ อันความจริง ตัวกูมีได้มี แต่พอเผลอมันเป็นผีโผล่มาได้ พอหายเผลอ ตัวกูก็หายไป หมดตัวกูเสียได้เป็นเรื่องดี สหายเอ๋ยจงถอนซึ่งตัวกู และถอนทั้งตัวสู้อย่างเต็มที่ มีกันแต่ ปัญญาและปราณี หน้าที่ใคร ทำให้ดีเท่านี้เอ่ย โอเคใครมีหน้าที่อะไรก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรนะคะ ฟังเพลงนั้นแล้วกลับมาดูรูปนี้อีกทีนะคะว่า อันความจริง ตัวกูมีได้มี ไม่ได้มีเลยค่ะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติเท่านั้นแต่พอเผลอมันเป็นผีโผล่มาได้ ย พอเผลอนะคะ ไม่มีสติเป็นผีโผล่ขึ้นมา เป็นผีโผล่ขึ้นมาเลย อันนี้โลกของกู อันนี้โลกของมัน อันนี้โลกของนู่นนี่นั่นนะคะ พอหายเผลอ ตัวกูก็หายไป พอไม่เผลอแล้ว เราก็จะกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ หมดตัวกู เสียได้เป็นเรื่องดี นะคะ เป้าหมายของ Magrood คือ ฝึกยังไงเพื่อให้หมดความเป็นตัวกูนะคะ หมดความเป็นตัวกู ถ้าไม่มีตัวกูเหลืออยู่นะคะ มันก็จะไม่มีสิ่งที่จะมารองรับ สิ่งที่จะมากระทบ มีมาแต่ไม่กระทบ เพราะมันไม่มีตัวกูมารองรับนะคะ โอเค ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วก็ ตั้งสติ ตั้งสติ สติเป็นยาวิเศษ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ